สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสายพระเครื่อง พี่ๆชาวพระเครื่องทุกๆท่านนะคะ เจริญลาภพระเครื่องมาพบกับพี่ๆ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สิบสองค่ะ สำหรับพี่ๆที่ผ่านมาชมแวะมาชมคลิปของน้องนะคะ น้องก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกุ้งกิ้งเพื่อที่พี่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วน้องก็ขอขอบคุณพี่ๆที่ติดตามน้องไว้แล้วนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันนะพี่ๆนะ สำหรับ อี พี นี้ค่ะ น้องก็มีพระสมเด็จ เนื้อหาเก่าๆ เนื้อสวยๆ มาให้พี่ๆได้แบ่งปันกันไปตามความชอบตามความถูกใจค่ะ พี่ๆชอบใจก็สามารถปิดกันได้เลยนะพี่นะ ช่องทางการติดต่อค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ ของน้องเป็นหมายเลขเดียวกันค่ะ น้องส่งฟรีค่ะ มีบริการเก็บปลายทาง ปลายทางน้องไม่บวกเพิ่มค่ะ ถ้าพี่ๆชอบ ถ้าพี่ๆถูกใจก็สามารถแจ้งปิดได้ตาม อี พี ตามหมายเลขเลยนะพี่ๆนะ หรืออยากขอดูเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์น้องมาได้เลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เรามาเริ่มหมายเลขหนึ่งค่ะ องค์นี้เป็นพิมพ์ปกโพค่ะ ซุ้มมีความหนาสมบูรณ์ ซุ้มทั้งสองข้างมีความหนาสมบูรณ์ทั้งสองข้างเลยนะพี่นะ เนื้อหามีความเก่าค่ะ เลี่ยมกรอบมาพร้อมใช้งานแบบนี้เลยค่ะ เนื้อเก่าๆพุทธคุณเข้มขลังค่ะพี่ๆ วันนี้น้องแบ่งปันในราคาเบาสบายค่ะ องค์ละสองร้อยบาททุกรายการค่ะพี่ๆ หมายเลขหนึ่งค่ะ ต่อไปหมายเลขสองค่ะ องค์นี้มีคราบลักหลงเหลือติดอยู่นะพี่ๆนะ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่พระเกศทะลุซุ้มค่ะ พระเกศทะลุซุ้มสวยงามเลยค่ะ องค์พระชัดเจนสมบูรณ์ค่ะ มีรอยปริแตกเล็กน้อยค่ะพี่ๆ ตามธรรมชาติของพระเก่านะ สวยงามค่ะ ต่อไปหมายเลขสามค่ะ องค์นี้เนื้อหาเก่าจัดค่ะ องค์พระมีความแตกลายงาทั่วทั้งองค์ค่ะ มีคราบลักหลงเหลือให้เห็นนะพี่ๆนะ องค์พระมีความล่ำสันค่ะ เนื้อหาเก่าๆ เนื้อหาแก่งๆค่ะ ต่อไปหมายเลขสี่ค่ะ พิมพ์ทรงสวยงามค่ะ มีเม็ดเขียวเม็ดแดงค่ะ มีคราบไข่ขาวขึ้นทั่วองค์พระค่ะ พระพักตร์ใบหน้ารูปไข่นะพี่ๆ องค์พระสวยงามมากค่ะ ชัดเจนสวยงามค่ะ มีมวลสารเม็ดเขียวเม็ดแดงค่ะ มีเม็ดมวลสารทั้งด้านหน้าและด้านหลังค่ะ ราคาเบาสบายค่ะ องค์ละ สองร้อย บาททุกรายการเลยนะพี่ๆ ต่อไปหมายเลขห้าค่ะ องค์นี้มีความเงาๆนะพี่ๆ น้องไม่แน่ใจว่าเคลือบลักใสไหมคะ พระพักตร์ใบหน้ารูปไข่ องค์พระติดชัดเจนสมบูรณ์ค่ะ มีรอยแตกร้านทั่วองค์พระค่ะ เป็นธรรมชาติของพระเก่าค่ะ องค์พระสมบูรณ์สวยงามเลยพี่ๆ เนื้อเก่าๆ เนื้อแก่งๆกันเลยค่ะ พี่ๆดูตามความชอบตามความถูกใจเลยนะ ต่อไปหมายเลขหกค่ะ พิมพ์เกศบัวตูมค่ะ มีคราบของความเก่านะคะ ตามกาลเวลาค่ะ มีเม็ดมวลสารค่ะ ต่อไปหมายเลขเจ็ดค่ะ สามารถแอดไลน์มาถามกันได้เลยนะพี่ๆนะ ถูกใจองค์ไหนหรือว่าจะขอดูเพิ่มเติมก็ได้ค่ะ องค์นี้เนื้อหาแห้งค่ะ เนื้อเก่าเนื้อแห้งค่ะ องค์พระมีความสมบูรณ์ค่ะ เนื้อเก่าๆ เนื้อแข็งๆค่ะ พุทธคุณเข้มขลังค่ะพี่ๆ พิมพ์ทรงสวยงามค่ะ ต่อไปหมายเลขแปดค่ะ พิมพ์เกศบัวตูมค่ะ พระกันหูชิดติดค่ะ เส้นสังคติค่ะ องค์พระล่ำสันค่ะ ขออภัยค่ะ ต่อไปหมายเลขเก้าค่ะ องค์นี้เนื้อออกทางสีน้ำตาลค่ะพี่ๆ มีมวลสารเม็ดเขียวค่ะ เม็ดแดงค่ะ พิมพ์ทรงสมบูรณ์สวยงามค่ะ เส้นครอบแก้วโค้งสวยงามสมดุลทั้งสองข้างค่ะ มีคราบความเก่าค่ะ ตามกาลเวลาค่ะ ที่เนิ่นนาน ต่อไปหมายเลขสิบค่ะ องค์นี้มีรอยแตกลานทั่วองค์พระค่ะ พระเกศมีความเอียงนะพี่ๆ ใบหน้ารูปไข่ค่ะ มีคราบลักค่ะ เนื้อหาเก่าจัดค่ะ เนื้อหาเก่าตามกาลเวลาค่ะ เก่าถึงยุคค่ะ องค์นี้หมายเลขสิบค่ะ น้องแบ่งปันที่ สองร้อย บาททุกรายการเลยนะพี่ๆ ค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ น้องก็มีมาแบ่งปันให้พี่ๆเพียงเล็กๆน้อยๆนะพี่นะ น้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกุ้งกิ้ง ให้กับช่องเจริญลาภพระเครื่องด้วยนะพี่นะ ส่งจริงส่งตรงปกทุกรายการค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะ สำหรับ อี พี นี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ